บทที่ 7375 ทันทีที่เห็นบรูซบราวน์ถูกรุมกินโต๊ะเย่เฉินก็รู้สึกเบื่อหน่ายขึ้นมาทันที เหมือนกับการเลี้ยงทามาก็อตหวังว่ามันจะโตเร็วๆ แต่กลับตายทันทีหลังจากให้อาหารมื้อแรก ด้วยความเบื่อหน่ายเขามองบรูซบราวน์และกลุ่มผู้ติดตามที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ ถูกรถพยาบาลพาตัวไป เขาถอนหายใจโบกมือ แล้วพูดว่า ผมบอกเจ้าหน้าที่ให้บังคับใช้กฎหมายภายใน2 วัน ผมอยากให้เขาปล่อยให้มันวิ่งเล่นอย่างบ้าคลั่งสัก2 วัน ผมไม่คิดว่ามันจะเร็วขนาดนี้ หงห้ารีบถาม อาจารย์เย่ไอ้สารเลวนั่นตายแล้วเหรอ เปล่าหรอก เย่เฉินส่ายหัว มันไม่ได้ไปโดนเส้นเลือดใหญ่อะไร ตราบใดที่ยังไม่พามันไปหาสัตวแพทย์ มันก็ไม่น่าจะตาย แต่ขาขวา มันหักแน่ๆ และหลังจากหายดีแล้วมันต้องใช้ไม้ค้ำยัน หงห้าหัวเราะ ไม่เป็นไรหรอก ไม่ใช่ว่าฮ่องกงก็มีพี่ใหญ่ชื่อพี่ห่าวอยู่หรอกเหรอ บางทีเด็กคนนี้หลังจากรอดตายและหายดีแล้วก็อาจจะเป็นขาใหญ่ก็ได้ ฉันขอเชียร์หน่อยเถอะ เย่เฉินบ่นพึมพำ เป๋ห่าวพิการก็จริง แต่ก่อนพิการเขาได้กลายเป็นลูกพี่ใหญ่ก่อนแล้ว ถ้าพิการตั้งแต่แรกเขาคงไปไม่ถึงเกาะฮ่องกงหรอก นับประสาอะไรกับการเป็นพี่ใหญ่ หงห้าเกาหัวพลางหัวเราะเบาๆ ใช่แล้ว เด็กคนนี้ไม่ใช่แบบนั้น เขาเป็นคนพิการแล้ว และเขาก็ถึงคราวเคราะห์ร้ายแล้ว ช่างหัวมันเถอะ เย่เฉินพูดอย่างแห้งๆ ไปโรงแรมกันก่อนเถอะ เรามีธุระสำคัญต้องไปทำประธานเฉิน ขอให้โรงแรมเตรียมห้องสวีท3ห้องนอนไว้ เราต้องไขเบาะแสและตามหาพ่อบ้านถัง ครับ คุณชาย เฉินเจอข่ายตอบตกลงทันที เขาโทรศัพท์ไป2-3สาย เพื่อสั่งการอะไรบางอย่าง จากนั้นก็ขับรถตรงไปยังโรงแรมป่านจินฮ่านกงในเมลเบิร์น ระหว่างทางเย่เฉินไม่ได้รับคำตอบจากเซียวซูหลัน เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา แล้วส่งข้อความวีแชทให้เธออีกข้อความ ภรรยาครับ คุณยุ่งอยู่หรือเปล่า หลังจากส่งข้อความเสร็จเขาก็ถือโทรศัพท์ไว้ในมือทั้งสองข้าง รอคำตอบ เมื่อเฉินเจอข่ายมาถึงโรงแรมแล้ว แต่เย่เฉินยังไม่ได้รับคำตอบจากเซียวซูหลัน เย่เฉินรู้สึกไม่สบายใจเล็กน้อย เซียวซูหลันไม่เคยตอบข้อความช้าขนาดนี้มาก่อน เป็นไปได้ไหมว่าเธออาจจะเจอปัญหาบางอย่าง บทที่ 7376 เขาจึงโทรหาเซียวซูหลันทันที แต่เขากลับประหลาดใจเมื่อโทรศัพท์ของเธอแจ้งว่าใช้งานไม่ได้ ด้วยความกังวลเขารีบโทรหาเซียวฉางควรพ่อตาเพื่อสอบถามว่าเกิดอะไรขึ้นมือถือของเซียวฉางควรก็ใช้งานไม่ได้เช่นกัน จากนั้นเขาก็โทรหาหมาหลันแม่ยาย แต่ผลก็เหมือนเดิม เย่เฉินเริ่มกังวลมากขึ้นเรื่อยๆ เขาไม่เข้าใจว่าทำไมเซียวซูหลันและพ่อแม่ของเธอถึงขาดการติดต่อไปอย่างกระทันหัน เขาจึงโทรหาบริษัทของเซียวสุหลัน และหลังจากแนะนำตัวแล้ว ฝ่ายธุรการก็ส่งต่อให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายบริหารคนที่รับสายก็บอกเขาว่า สวัสดีค่ะ คุณเย่วันนี้ ประธานเซียวไม่ได้มาทำงานค่ะ ไม่มาทำงานเหรอครับ เย่เฉินถาม แล้วเธอได้ติดต่อคุณหรือยังครับ เจ้าหน้าที่ฝ่ายบริหารตอบว่า เมื่อวานนี้ประธานเซียวสั่งการให้พวกเรารวบรวมเอกสารการทำงานทั้งหมด และส่งให้ลูกค้าแต่ละราย ทุกคนต้องทำงานจนถึงสิ้นเดือนแล้ว บริษัทจะยุบอย่างเป็นทางการ ยุบเหรอ สีหน้าของเย่เฉินแข็งค้าง ความรู้สึกไม่ดีก่อตัวขึ้นเขาถามอย่างรวดเร็วว่า บริษัทกำลังประสบปัญหาการดำเนินงานอยู่หรือเปล่า ทำไมถึงยุบตัวลงอย่างกระทันหัน เจ้าหน้าที่ฝ่ายบริหารตอบว่า บริษัทไม่มีปัญหาอะไรประธานเซียวเพิ่งบอกว่าเธอทำงานต่อไม่ได้แล้ว และต้องการเกษียณ เย่เฉินพูดอย่างประหม่าทำไมผมไม่เคยได้ยินเธอพูดถึงการเกษียณเลย เจ้าหน้าที่ฝ่ายบริหารถามด้วยความประหลาดใจ คุณไม่รู้เลยเหรอ ก็ประธานเซียวบอกเราว่าคุณไม่อยากให้เธอทำงานหนักกับธุรกิจของเธออีกต่อไป เย่เฉินถามย้ำว่า เธอพูดอะไรกับคุณอีกไหม ไม่มีอะไรแล้วค่ะ ผู้บริหารกล่าว ประธานเซียวสั่งให้ฝ่ายการเงินจ่ายเงินชดเชย N+6 ให้ทุกคนตอนนี้ทุกคนกำลังรอรับเงินชดเชยอยู่ คือต้องรู้ว่าบริษัททั่วไปที่เลิกจ้างพนักงานด้วยบริบทของกรมแรงงาน และสวัสดิการสังคม N+1 ถือว่ามีมโนธรรมมีน้อยบริษัทที่ให้ N+2 เซียวซูหลันให้ N+6 ซึ่งเทียบเท่ากับการจ่ายเงินเดือนเพิ่มให้ทุกคน 5 เดือน นี่ไม่ใช่จำนวนน้อยเลยเห็นได้ชัดว่า เธอต้องรู้สึกผิดต่อพนักงาน ซึ่งเป็นเหตุผลที่เธอให้ค่าตอบแทนสูงขนาดนี้ บริษัทกำลังไปได้สวย และเธอก็ทำงานหนักมาก ทำไมเธอถึงลาออกกระทันหัน เธอไม่เคยบอกเขาสักคำและตอนนี้ติดต่อเธอไม่ได้เลย เย่เฉินรู้สึกแย่มากๆขึ้นมาทันที เขารู้สึกว่าเซียวซูหลันไม่ได้เกิดอุบัติเหตุหรืออันตรายใดๆ แต่วางแผนเรื่องนี้ไว้นานแล้ว บทที่ 7377 ความคิดนี้ทำให้เขาเกิดความตื่นตระหนกอย่างรุนแรง เขาอยากไปหาเธอเหลือเกินเพื่อดูว่าเธออยู่บ้านหรือเปล่า ถ้าไม่เขาก็จะดูว่าเธอเอาข้าวของไปบ้างไหม อย่างไรก็ตามตอนนี้เขาอยู่ที่ออสเตรเลีย และถึงแม้จะเช่าเครื่องบินกลับทันที ก็ยังต้องใช้เวลาอย่างน้อย 10 ชั่วโมงกว่าจะถึงจินหลิง ดังนั้นทางออกแรกที่ผุดขึ้นมาในหัวของเขาคือ การขอความช่วยเหลือจากอิโตะ นานาโกะ ถึงแม้ว่านานาโกะจะใช้เวลาส่วนใหญ่ฝึกฝนทักษะทางจิตที่โรงแรมบ่อน้ำพุร้อนชองเอลิเซ่ สปา แต่อิโตะทาเคฮิโกะผู้เป็นบิดาของเธออาศัยอยู่ในคอนโดที่ทอมสันเฟิร์สคลาส บางทีตอนนี้เธออาจจะอยู่ที่นั่นก็ได้ การขอให้เธอไปดูครอบครัวของเขาก็น่าจะรู้คำตอบได้อย่างรวดเร็ว แม้ว่าหลิวม่านฉงจะอาศัยอยู่ที่ทอมสัน เช่นกัน แต่พวกเขาไม่ได้สนิทกันสักเท่าไหร่ ยิ่งไปกว่านั้น หลิวม่านฉงยังไม่เก่งกาจนักเธออาจจะแอบเข้าไปในบ้านของเขาไม่ได้ แต่นานาโกะนั้นแตกต่างออกไปเธอเป็นผู้เชี่ยวชาญทักษะบู และเมื่อบรรลุการฝึกจิตสำเร็จพลังของเธอก็เพิ่มขึ้นอย่างมาก งานนี้คงจะง่ายสำหรับเธอมาก เขาอยากโทรหานานาโกะทันที แต่หลังจากพิจารณาอย่างถี่ถ้วนแล้ว เขาจึงเลือกที่จะส่งข้อความวีแชทเนื่องจากภรรยาของเขาหายตัวไปอย่างกระทันหัน และดูเหมือนจะจงใจ ซึ่งเป็นสิ่งที่เขาไม่เคยรู้มาก่อนตั้งแต่แรก เขาไม่อยากให้หงห้าและเฉินเจอข่ายรู้เรื่องนี้ เขารีบส่งข้อความวีแชทหานานาโกะทันที นานาโกะ คุณอยู่ที่ทอมสันเฟิร์สคลาสหรือเปล่า นานาโกะตอบกลับอย่างรวดเร็วว่า อยู่ค่ะ โอโดซังขอให้นานาโกะกลับมาทานข้าวเย็นกับเขา เป็นยังไงบ้างเฉินคุง คุณก็อยู่ที่ทอมสันเหมือนกันเหรอ เย่เฉินตอบว่า ผมอยู่ที่ออสเตรเลียนะ นานาโกะ ผมต้องการความช่วยเหลือจากคุณช่วยเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับหน่อย นานาโกะตอบกลับทันทีว่า บอกมาเถอะ เฉินคุง ฉันจะไม่บอกใครแม้แต่โอโดซัง เย่เฉินรู้สึกโล่งใจเล็กน้อย จึงกล่าวว่า ขอบคุณมาก คุณช่วยแอบเข้าไปในบ้านของผม และตรวจสอบสถานการณ์ให้สักหน่อย นานาโกะส่งสีหน้ากังวล และถามว่า เฉินคุงที่บ้านมีอะไรผิดปกติหรือเปล่า เย่เฉินกล่าวว่า ภรรยาและพ่อแม่ของเธอหายตัวไป ผมอยากให้คุณไปดูพวกเขาถ้าพวกเขาอยู่ วานคุณช่วยปกป้องพวกเขาด้วย ถ้าพวกเขาไม่อยู่ที่นั่นช่วยผมตรวจสอบบ้านทีว่ามีสิ่งผิดปกติอะไรไหม โอเค นานาโกะจะไปเดี๋ยวนี้ นานาโกะไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นที่บ้านของเย่เฉิน และคิดว่าอาจมีศัตรูคนใดคนหนึ่งของเย่เฉิน น่าจะเล็งเป้าหมายครอบครัวของเขา เธอรีบวางตะเกียบลงและพูดกับอิโตะ ทาเคฮิโกะผู้เป็นพ่อว่า โอโดซังทานอาหารให้อร่อยนะ หนูจะไปทำอะไรสักอย่าง อิโตะทาเคฮิโกะชี้ไปที่ซาชิมิบนโต๊ะ แล้วพูดว่า นานาโกะนี่คือปลาเทราครีบน้ำเงินที่ดีที่สุดของปีนี้ ถ้าเธอไม่รีบกินหลังจากละลายน้ำแข็ง มันจะเน่า ไม่เป็นไรค่ะ พ่อ นานาโกะลุกขึ้นยืน และพูดอย่างรีบร้อนว่า เฉินคุงให้หนูช่วยอะไรบางอย่าง หนูต้องไปเดี๋ยวนี้ เมื่อได้ยินเช่นนี้ อิโตะทาเคฮิโกะก็เข้าใจทันที จึงพูดว่า ในเมื่อคุณเย่ต้องการความช่วยเหลือ เธอก็ควรรีบไปเดี๋ยวนี้